สวัสดีครับ เมนูพร้อมทานง่ายๆไข่เจียวหมูสับก็พร้อมเสิร์ฟครับ อันนี้ทำเองกินเองครับ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราจะราดซอสพริกด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันกินง่าย อย่างนี้มันก็จะดูแห้งๆ ถ้าราดซอสพริกก็จะดูกินง่ายครับ อันนี้เมนู วันนี้ใส่หมูสับด้วยครับ เป็นไข่เจียวหมูสับแบบทำง่ายๆ ถ้าสนใจขั้นตอนก็ไปดูใน TikTok นะครับ แล้วก็ผมเอาไปลงในช่อง mr.nuttoo ใน YouTube ด้วยนะครับ ว่ามีขั้นตอนการทำยังไงง่ายๆ เด็กๆน้อยมาดูก็ดูง่ายๆครับ ฝึกทำได้ไม่ยากครับ ใช้เวลาเต็มที่ในเมนูนี้นะไม่เกิน 5 นาทีครับ มีความนุ่มนะครับ แล้วก็สุก สุกพอดีครับ อย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ ใช้ไฟแรงแต่ไม่แรงมากนะครับ แรงอ่อนๆ อ่อนๆ ไข่เจียวเขาจะนุ่มนะครับ มันจะมีความนุ่ม นุ่มครับ แล้วก็ไข่ไม่บางนะครับ หนานะครับ ใช้ไข่แค่หนึ่งฟอง อันนี้ใส่หมูสับด้วย ก็ถือว่ายังหนาอยู่นะ หนาประมาณนี้ครับ ไข่ ถือว่าใช้ได้ครับ คำที่สอง ถ้าเมนูไข่เจียวหมูสับ อันนี้ที่ร้านเราเริ่มต้นที่ 25 บาทนะครับ 25 บาท ถือว่าเป็นเมนูแบ่งเบาภาระผู้ที่กำลังต่อสู้กับวิกฤตโควิดอยู่นะครับ อร่อยครับ อร่อย อื้อหือ จัง อร่อยไม่ธรรมดา เมนูอร่อยแบบนี้นะครับ หาทานยากนะครับ ไข่เจียวธรรมดา 19 บาท เพิ่มหมูสับนิดหนึ่งก็เป็น 25 บาท ไม่แพงนะครับ หากินยากครับ ถือว่าแล้วข้าวเนี่ยก็เป็นหอมมะลิอย่างดีด้วย เม็ดสวยนุ่ม คำสุดท้ายครับ อร่อยจนคำสุดท้าย หมดเกลี้ยงครับ ไม่มีเหลือครับ ไม่มีอะไรเหลือเลยครับ หมดเกลี้ยงเลย อร่อยมาก 25 ถ้าเป็นหมูสับ วันหนึ่งถ้ากินสามมื้อ จริงๆ ก็ไม่มีใครกินเยอะขนาดนั้นหรอก สามมื้อก็ตก 75 บาท ถ้าเป็นไข่เจียวธรรมดาตก 57 บาท ก็ถือว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในแต่ละวันไปได้พอสมควรนะครับ ใครมีโอกาสแวะมาทานดูก็ลองแวะมานะครับ ผมจะทำเองเลยครับ อร่อยทุกจานแน่นอนครับ รับประกันได้เลย